สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Inope TH Channel ก็วันนี้เราอยู่เกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Blox Fruit นะฮะ ก็วันนี้ไม่ได้มาเล่นแต่อย่างใดนะฮะ แต่จะมาบอกว่าวิธีการทำ Saber วิธีการหา Saber และวิธีการทำ Saber V สอง อ่า ก็หลังจากห่างหายกันไปประมาณ อืม เดือนหนึ่งได้มั้ง อืม เนื่องจากว่าผมลงคลิปไปแล้วทีนี้ อืม ผมมันลงไม่ได้ แล้วทีนี้เมื่อวานผมได้ได้ลง intro ไป แบบ intro ใหม่ช่องผมอ่ะ อ่า ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบกันหรือเปล่า อ่ะ เนี่ยนะฮะ ก็นี่หน้าตา Saber นะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้หน้าตาของ Saber นะฮะ ของผมตอนนี้เป็น V สอง แล้วนะฮะ ก็ เดี๋ยว V สอง เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวบอกวิธีการเอา Saber ก่อน อ่ะ แล้วก็จะบอกวิธีการหาไอ้นี่ด้วย หา อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องไปที่เกาะลิง เออ อะไรเนี่ย อือ เกาะลิง จึ๊ด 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 อ่ะ เบาเสียงเกมลง ก็นี่นะฮะ พอเรามาถึงเกาะลิงแล้ว ให้เราไปตามหาปุ่มห้าปุ่ม อันนี้คือ quest วิธีการเปิดประตูนะฮะ อ่ะ นี่นะปุ่มที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วสิ ลองดูหาก่อน นู่นนู่นนู่นปุ่มตรงนู้น อันนี้ปุ่มที่สอง นี่นะฮะ ปุ่มที่สอง เหมือนจะมีบนนู้นอีกปุ่มหนึ่ง นี่นี่นี่ บนนี้อีกปุ่มหนึ่ง แล้วจะอยู่เกาะลิงอีก นี่ อยู่นี่ปุ่มหนึ่ง มันมีทั้งหมดห้าปุ่มนะฮะ เหลืออีกปุ่มหนึ่งอยู่ตรงหลังเกาะลิง ตรงนี้ อ่า นี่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  โอเค พอเรากดครบนะฮะ อืดไปก่อน มันจะมีประตูลับ ที่อยู่ตรงนี้ อึด เฮ้ย เข้าไปดิ เข้าไป โถ่เว้ย โอ้ย เข้าบนดีๆก็ได้แหม จึ๊ด จึ๊ด อ้าว จึ๊ด นี่นะฮะ พอลงมาปุ๊บ อ่ะ เก็บกล่องก่อน แล้วมันจะบอกว่า อะไรไม่รู้เป็นคำใบ้ ให้เราหยิบคบเพลิงนี้มานะฮะ ผมทำไปแล้วเลยหยิบไม่ได้ อ่า พอหยิบไปแล้ว เราก็ต้องไปเกาะทะเลทราย เออ เกาะทะเลทรายไปทางไหนวะ นี่ปะ ก็ อืม อืม ผมมีคนเดียวในเซิร์ฟด้วย แหม ช่างดีจริงๆ พอเรามาถึงเกาะทะเลทรายนะฮะ ให้เราเดินมา แล้วก็เลี้ยวซ้ายเนี่ย จะเจอบ้านตัวแดงๆให้เราเข้าไปปื๊ด เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเราเข้าไปใช่ไหมฮะ อ่านี่มันจะเราจะเราก็เอาคบเพลิงเนี่ย ตอนแรกมันจะมีฟางตรงนี้เราก็คบเพลิงมาจุดตรงนี้ พอไม่เสร็จเราก็หยิบอันนี้ไป ตอนนี้ผมทำไปแล้วเลยหยิบไม่ได้ พอหยิบไปแล้วนะฮะ เราเองก็ต้องไปที่เกาะ เอ่อ หิมะ เออ เขาเรียกกันเกาะหิมะ มันไปทางไหนวะเนี่ย จุด ใช่ปะวะ พอมาถึงนี่นะฮะ ให้เราเอาถ้วยไปตรงถ้ำที่แลลี่อยู่ เลลี่หรือแลลี่ไม่รู้ แล้วก็มองหาหินที่มันเป็นหินย้อยเป็นน้ำแข็งเนี่ยก้อนหนึ่งอันนึง มันจะมีน้ำหยดให้เราเอาถ้วยมาลอง พอเราเอาถ้วยมาลองเนี่ย จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดอุ๊ย นี่นะฮะ ให้เราเอามาป้อนไอ้แก่คนนี้ อ่า พอเสร็จเขาจะบอกให้เขาไปหาลูกของเขา ลูกของเขานี่อยู่เกาะบาร์กี้นะฮะ ก็ผมอาจจะไปเร็วนิดนึง ก็ถ้าสำหรับใครที่ฟังไม่ทันก็ stop คลิปแล้วย้อนกลับไปดูก็ได้ อ่า เนี่ย แล้วก็มาคุยกับไอ้นี่ อ่า พอเราคุยนะครับ มันบอกว่าให้เราไปล้างแค้น ไออะไรเขาเรียกอะไรนะ เหมือนกับพวกโจรสลัดคนนึงที่มันทำให้พ่อมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เออ นั่นแหละ น่าจะนะ ผมบอกน่าจะก่อน เนี่ย มันจะมีเกาะเล็กๆเกาะหนึ่งข้างหลังเกาะบาร์กี้ ก็ให้เราบินมา แล้วเราก็ต้องมาฆ่าไอ้นี่ บอกเลยแป๊บเดียวอย่างผม แป๊บนึงเปิดหาที่สังเกตกัน มันเปิดแม่งละแป๊บเดียวก็ตายหาละ สแมัชนี่เนี่ยตายหา แล้วเราก็ต้องกลับไปคุยกับไอ้ลูกของไอ้นู่นลูกของไอ้แก่นั่นกัน อือฮึ อืมอืม เสียงนก โอ้โห เสียงดังมาก เสียงนก ไม่รู้ว่าไมค์จะได้ยินไหมฮะ พอเราคุยนะฮะ อ่า เขาก็จะให้ นี่นี่นี่ อันนี้เรามา นี่ อะไรสักอย่างที่เหมือนกับไม้กางเขนแล้วมีเพชรติดอยู่ อ่า แล้วเราก็ต้องกลับไปเกาะ เกาะลิงอีกรอบนึง เกาะลิง รอบนี้จะบินตรงไหมเนี่ย แหม ใครอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับเกม Blox Fruits อีกก็ แบบคอมเมนต์มาแล้วกันนะ เออ ก็ตอนนี้ยังมี sub อยู่แค่สิบ sub เอง ก็ยังถือว่ามือใหม่หัดทำนะฮะ ก็ทำอะไรผิดไปก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันว่าจะให้ผมแก้ยังไง อ่า แก้อะไร แล้วก็อันนี้มาเปิดตรงนี้ อ่า ตอนแรกมันจะมีกำแพงหินอยู่นะฮะ ให้เรานี่พุ่งชนเข้าไปเลย อ่า แล้วนี่จะเจอแช้งยืนอยู่ เมื่อกี้ผมเพิ่งจะฆ่าไปเอง เกิดแล้ว อ่า แล้วก็ตีแช้งเลย โอ้ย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 นอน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  เออ ผมขอเปิดฮาคิ สังเกตก่อนแล้วกันนะ มันตีเจ็บ เดี๋ยวผมก็จะตาย ขี้เกียจมาตีใหม่ ไม่อยากตัดต่อเยอะ ไม่ใช่ว่า อืม มีคนบอกว่าผมไม่ตัดต่อ ตัดต่อไม่เป็น ที่จริงไม่อยาก ไม่อยากตัดต่อ เพราะว่าอยากให้แบบคุณผู้ชมอยู่ไปด้วยนะฮะ โอเค ตายเรียบร้อยแล้ว เนี่ย พอเราฆ่าเสร็จนะฮะ ที่จริงถ้า แบบ เอ่อ ถ้าดวงดีหน่อยก็ฆ่าตัวสองตัวก็ได้แหละ ผมนี่ก็ฆ่ามันสิบกว่าตัว มันจะขึ้น แล้วมันจะบอกว่า Saber แบบ มันสมมุติเรามี item เป็นคาตานะนะ อ่า คาตานะ in store แล้วทีนี้ Saber ก็จะเข้ามาแทนเนี่ย เนี่ย อันเนี้ย อ่า Saber เสร็จแล้วไป กลับกัน เดี๋ยวต่อไปก็คือวิธีการ ทำ Saber V สอง นะฮะ อ่า จึ๊กจึ๊กจึ๊กใส่ของอะไรเต็มยศหน่อย ไม่ต้องใส่แม่งหรอก เปิดฮาคิอย่างเดียวพอ อ่า นี่นะ Saber V สอง อ่ะ การฟันปกติ จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดจึ๊บ อ่า ก็เท่อยู่พอสมควร Saber นี่ก็คือดาบที่แบบผมชอบนะ ชอบเป็นการส่วนตัวก็ชอบอยู่เพราะมันตีไวมากเนี่ยทุกคนดูดิ นะอ่า มารีวิว skill กัน อ่า skill Z เป็น skill แบบใช้ค่า mastery ห้าสิบ skill X Triple Slash ใช้ค่า mastery ร้อยยี่สิบห้า อ่า ดู stat ผมก่อนนะ เนี่ย มีแค่นี้ ค่าดาบแค่สองร้อยสี่สิบเอ็ดเองนะฮะ อ่า ไหน ลองท่าฟันปกติ อ่า อึด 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 จึด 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 อ่า ก็ใช้ได้อยู่ มันแล้วแต่คนจะอัพด้วยนะฮะ ว่าเขาอัพอะไร อ่า skill แรก skill Z จึด ก็ skill Z โอเค ก็สวยอยู่ อ่า เดี๋ยวมาดูกันอีกที มาดูกันอีกทีไหนซูมมาไกลหน่อย skill Z จึ๊บโอ้ย เป็น skill เหมือนแบบเหมือน triple คาตานะแบบผ่าไปแบบสามแฉก แล้วก็มีพุ่งเป็น skill แบบ สองของ Saber อันแรกเนี่ย มามาดูอีกรอบปรื๊ดเนี่ย ทุกคนเห็นไหมมันไกลอยู่นะ นู่นเลยนะ ตั้งนู่นเลยนะ อ่า อึดจึดจึดอ่ะ อ่ะ ลอง skill สอง triple slash จู้ อุ้ย เหมือนกับโยรุเลยนะ เออเออเออ skill แรก cooldown แป๊บเดียวแต่ skill สองค่อนข้างนาน แต่ก็เร็วอยู่นะ อ่า มาดูกันว่ามันไกลแค่ไหน อยู่ขนาดนี้จะโดนไอ้นู่นไหมนู่นนู่นนู่นเนี่ยเนี่ยเนี่ย จึ๊ดจิ้ว ฮะ มันไปนู่นเลยนะฮะ แต่ว่าเหมือนกับแบบพอเลยแบบไกลไปหน่อยมันเริ่มจะเริ่มไม่มี damage แล้ว อ่า ดู skill นี้คืออ่า ก็ไกลอยู่ โอเค มา บอกวิธีการทำ Saber V สอง เดี๋ยวเราต้องบอกวิธีการทำก่อน ค่อย รีวิววะ อืมช่างแม่งอะต่อเหอะ ก็วิธีการทำ Saber V สอง นะฮะ ก็คือแบบ อืม บางคนคงจะแบบรู้แล้ว แต่ถ้าใครที่ไม่รู้ก็ ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวผมบอกก็ วิธีแรกเลยก็คือเราต้องไปฆ่าบอสไอ้นู่นไอ้ เขาเรียกอะไรนะ บอสแชงครูดอ่าฆ่าไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ drop ดาบ Saber นั่นคือ Saber V หนึ่งนะฮะ แล้วก็ พอได้มาเสร็จปุ๊บ ก็เราต้องแบบฟาร์มเก็บค่าหัวจนมีค่าหัวแบบหนึ่งล้านอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ตอนนี้ผมมีล้านสี่แสนแล้วนะ ก็แบบฟาร์มไปเรื่อยๆจนค่าหัวมีถึงหนึ่งล้าน อ่า แล้วทีนี้บางที่แบบไปดู YouTube ช่องอื่นเขายังบอกไม่หมดนะฮะ ว่าแค่ค่าหัวหนึ่งล้านเนี่ย ก็จะได้ Saber V สอง เลยอันนั้นไม่ใช่นะครับ ก็คือพอเราได้ Saber ที่เป็น V หนึ่ง กับค่าหัวหนึ่งล้านแล้ว เราต้องไปฆ่าคนคนหนึ่งอ่า พอเราฆ่าเสร็จใช่ไหมฮะ เอาใครก็ได้แหละ แต่ว่าต้องเลเวลใกล้เคียงกัน แล้วเราต้องได้ค่าหัวจากเขาด้วยนะฮะ ถ้าเราฆ่าคนที่เลเวลน้อยกว่าหรือสูงกว่า สูงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบเราจะไม่ได้นะฮะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องฆ่าคนที่แบบเลเวลใกล้เคียงกันหน่อย อ่า พอเราฆ่าเขาเสร็จมันจะมีคำขึ้นมาเป็นค่าหัว แล้วก็บอกว่า Saber ของคุณมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป อ่า แล้วมันก็จะกลายเป็น Saber V สอง นะฮะ ก็ทุกอย่างมันเหมือนเดิมเลยการฟันอะไรยกเว้น skill skill จะแรงขึ้น แล้วก็จะแบบรัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อ่า โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ